จับจับแม่จับด้วยนะ
ค่ะ
จับแล้วก็จับโทรศัพท์ดีๆนะคะ
เฮ้ย ทางที่เราจะไปนะทุกคน
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
นี่มันทำอะไรมาตูดชนกับตูดอีกอ่ะนะ เห็นไหมเมื่อกี้ก็
จริงเหรอ
เป็นยังไงครับ
ตลก
ไม่เห็นน่ะ
ทำบัตรสีบัตรเถลิงนะ
ผักบุ้งแฟมิลี่
ขา
ท้องมันก่อน
โอ้โหมันท้องหรือเปล่า ท้องหรือเปล่าลูกสิงโตอ่ะ
เหมือนแม่แม่ของอันนั้นอะ
แต่เขาน่าจะแก่แล้วนะใช่ไหม อุ้ยทำไมท้องยางขนาดนี้เนี่ยแก่มากแล้วเนี่ย
มีลูกอยู่ในท้องหรือเปล่า
หรือว่าคลอดลูกใหม่ คลอดลูกใหม่แน่ๆเลยอ่ะใช่ไหมบุ้ง บุ้งจำได้ไหมที่เราไปที่ Tiger Kingdom อ่ะเขาบอกว่า
คนละเรื่อง
เขาไม่ชอบอะไรนะเขาไม่ชอบคนที่ใส่แมสดำอ่ะเสือจำได้ไหม
คนละเรื่องเลย
ก็แม่ก็แมสดำแล้วคะ
นะกัน
นี่ก็แมสดำแล้วคะ
ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นไม่ชอบใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวนะของบุ้ง สถานีต่อไปเราจะไปที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
ลองถามคุณครูสิคะคุณครูจะให้ไปที่ไหนคะ
ไปที่ไหนคะอ่ะเขาตรงไปไปคืออะไรของบุ้ง
เราเอารถไปไหม
เราลบไหมคะไปเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าสถานีต่อไปเป็นอะไร
โอเคไปเราเอารถไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ
ถ้าอยากทะเลต้องขึ้นรถไปก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ผมหลับตาเลยค่ะ
อะไรคะเธอ
เออช็อกผมช็อกเกิด after shock
รถสั่นสะเทือน
ไปทางนี้หรือเปล่า
ไปทางนี้เนี่ยเขาป้าเขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายคุณจะไปทางขวาได้ไงคะคุณเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะคุณคุณเห็นไหมคะคนขับ
น่าสนเนี่ย
อันนี้เราจะไป
มีเด็กสลบหนึ่งค่ะคุณแม่
สลบกลับบ้านค่ะ
โทรศัพท์
นี่นะคะ คุณพ่อจะขับขึ้นเนินนี่นะทุกคน
ไปไป
โอ้ยอุ้ยชันมากชันมากชันมาก
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม
หลับตาแล้ว
ไปทางนี้เขาบอกให้เลี้ยวบังคับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายคุณจะไปทางขวานะคุณเนี่ย อ้อเนี่ยไว้ใจได้เปล่า
เดี๋ยวคอ
ใช่ไหม
บัวนี่คืออะไรอ่ะ คิดโซนอ๋อเราเคยเข้าไปแล้วไงผักบุ้งตอนนั้นนะใช่ไหม เราไปกับโรงเรียนตอนนั้นนะคะ
โอ้พวกเราเนินครับเราจะไปได้เปล่า
ถ้าไปไม่ได้หนูขอเป็นคนชิ่งค่ะรถก่อนนะ
ไปไหนครับเลี้ยวนะครับ
เลี้ยวค่ะทางตามทางค่ะคุณคะ
ทุกคนห้ามโดดนะครับจนกว่าพ่อจะบอกว่าสละเรือนะครับ
เดินลงคุณครู
ขาลงค่ะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนพร้อมไหมครับ มันตื่นเต้นยิ่งกว่ารถไฟเหาะนะครับผม
ทางชันมากนะทุกคน
แม่ลงแบบนี้คืออันตรายอ่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างคะ ชันสุดๆ
ผมบอกไม่ไว้ใจพ่อนะครับ
เอาพวกหนูเนี่ยมา
อ้าว
เฮ้ย
ผักบุ้งโอ้ยรถเราจะไปไหวไหมเนี่ย
โอ้
อุ้ย นี่เลยค่ะทุกคน
ครั้งแรกครับทุกคน
พ่อขับดีๆหน่อยสิคะคุณ
เขาผักบุ้งตอนนี้ไม่ค่อยไว้ใจบ่ด้วยด้วยด้วย
อะไรกันคะรถคันนี้เอะอะเสียงดังโวยวายมากเลยนะคะ ลิงตกใจ แวะสถานีลิงอูรังอูตังนะคะ
อ่าที่จอดกัน
เราจะดูลิงอูรังอูตังนะคะ
ว่าคลิปนี้ทุกคนคงตื่นเต้นพอแล้วนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
กุญแจรถด้วยค่ะคุณ
ขอดึงออกนะ
เอาดึงเอาหน่อย
ไป
แล้วถ้าพ่อบอกว่า เอ้ย พูดไม่ทัน เอ้ยสละเออสละเออตุ่ม
อะไรของเธอคะเนี่ย
ถ้าเราไปจอดตรงนี้
เอือ
รถกอล์ฟนี่แหละครับไป
ไปค่ะผักบุ้ง เจอหรือยังลิงอูรังอูตังอ่ะ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้
ตัวใหญ่มากเลยนะลูกใช่ไหมคะ นี่ทำอะไรเนี่ย
เชออย่ามาถ่ายฉันนะ ฉันอ้วนแล้วฉันแก่ละ
<laughs> ไปไม่ได้แล้วลูก ทางตันแล้วปะ
แล้วถ้าบอกว่ายิ้มสิยิ้มสิ
เราไปดูอย่างอื่นอีกเนาะ
แล้วถ้าเขาว่ายิ้มสิยิ้มสิยิ้มไม่ได้ฉันแก่แล้วฉันไม่มีฟัน
ทำท่าปิดปากดีๆปะโอเคเราไปสถานีต่อไปเนาะ
ไปก่อน
สถานีต่อไปเราจะไปดูลิงอะไรนะลูก
ลิง
อูรังอูตังเราดูเมื่อกี้แล้วไง
เหม็นต้องปิด ลิงเล่นชิงช้าอยู่บนนู้นพ่อบอก
แล้วเขามีชิงช้าให้ลิงเล่นด้วยหนึ่ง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  โอ้นกเงือก
อุ้ยน่ากลัว
อ่านดูสิคะลูก
น้องอ้าปาก
นกเงือกหัวแรบนี่
มันร้องดังไหมแม่
อันนี้นกกกนะคะ เป็นนกเงือกที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน มาดูได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ นี่ เขาทำอะไรอ่ะ เขาเจาะไม้นะทุกคนเห็นไหมเคยเห็นนกเงือกเจาะไม้ไหมคะ วุ้งเนี่ยเขาสงสัยใช่ไหมคะทำไมเขาต้องเจาะใช่ไหมลูก
กลัวหนูก็ตอนนี้หนูเริ่มเบื่อนกตัวนี้แล้วหนูอยากไปด้วยแล้วตอนนี้หนูกลัวมันหลิงมากเลยหนูคิดว่าต้องอยู่ตรงนี้อีกนานแล้วพออยู่ตรงนี้อีกนานหนูก็กลัวแล้วหนูคิดว่าหนูจะไป
วนใช่ไหมคิดวนใช่ไหมคะ คน เต่ายักษ์นะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก เขาฉายไฟให้เต่าด้วยอันนี้เป็นคุณลุงเซียนเต่านะใครเคยดูบ้าง คุณลุงเซียนเต่าในดราก้อนบอลแซด แต่ตัวใหญ่อย่างนี้เลย ใช่ไหมคุณพ่อคุณลุงเซียนเต่าในดราก้อนบอลแซดจะตัวใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ขนาดนี้อายุยืนน่าจะร้อยกว่าปีหรือเปล่า
น่าจะใช่ค่ะ
ทำไมจมูกมันหน้าตา
ตัวใหญ่มากนะคะเต่านี่คือเป็นสัตว์อายุยืนที่สุดในโลกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ที่หนูอ่านให้แม่ฟังจำได้ไหม
ห้าแผ่นดินแล้วนะเนี่ย
นี่ อืม
แม่คะหนูอยากไม่อยากนั่งนะหนูนั่งข้างหน้าพ่อ หนูไม่อยากนั่งแล้วพ่อค่ะ
<laughs>
ทันไหมทุกคนทันไหม
ยังไม่ไว้ใจอีกเหรอ
พ่อหนูขอร้องเถอะแม่กำปองมาแล้วอ่ะ
พ่อยังไม่ไว้ใจตัวเองเลยบุ้งยังไม่ไว้ใจอีกเหรอ
โอ๊ยพ่อขา
<laughs>
อ่า
ไป
ผักบุ้ง
ไปเลยวูดเลย มันได้แค่นี้เหรอ
ไปแล้วค่ะ
มันได้แค่นี้เหรอครับ
<laughs>
เร่งสุดแล้วครับ
เออผมทำหน้า รถเราสั่นมากทุกคนสั่นสะเทือนมาก
ขอกรีดขอกรีดเถอะขอกรีดเถอะไม่ไหวไม่ไหวพัดพัดเพิ่ม ขอพัดเพิ่มอีกสิบพัดหนึ่ง
เราจะแวะไหมเนี่ย
มุ้งจะดูไหมนกเพนกวิน
ไม่ไม่เอา
ดูไหมคะ
ดู
โอเคอ่ะดูจอด สถานีต่อไปนกเพนกวิน มุ้งพร้อมยังหันหน้ามาดิสิ หันหน้ามาบอกหน่อยพร้อมยัง
ก็ไม่เยอะ
ไม่
<laughs>
บ่อจระเข้ จับจับแม่จับเลยนะ
โอ้ย ค่ะ
จับแล้วก็จับโทรศัพท์ดีๆนะคะ
เธอนะ ทางที่เราจะไปนะทุกคน พ่อดูพ่อหัวเราะดิ
สลบเลย
สลบแล้วเกาะด้วยนะคะเธอถ้าสลบแล้วไม่เกาะนี่ลงไปของจริงนะเธอ
บุ้งดู
เฮ้ยทางชันนะทุกคน
ดูข้างล่าง
โอ้ย เราต้องตรงไปเราห้ามเลี้ยวค่ะ
ทางออกเลี้ยวอ่ะ
สายแบตมันอ่อนนะลูกเนี่ยเร่งขึ้นไปแล้วเราไปเปลี่ยนรถแล้ว
โมงรถเราจะดับหรือเปล่าเนี่ย
มีสิทธิ์เลยเนี่ย
ดับตะบนลิงนะลูก
พ่อคะ สละเรือตอนนี้ไหม
สละเรือตอนนี้
<laughs>
ขอสละเรือ
ผู้ชวนสละเรืออย่างเดียวอ่ะ
ช้าง
ว้ายช้างไม่ได้แวะดูช้างเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรดูแค่นี้ก็พอละเห็นแค่ช้าง
นี่ไงนี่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 
ไหนไม่มี
นี่ไงอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้มีถอยหลังได้ค่ะ จอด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 ค่ะ
โอ้ยนี่มันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
นี่มันทำอะไรมาเอาตูดชนกับตูดอีกอ่ะนะ เห็นไหมเมื่อกี้เขา
จริงเหรอ
เป็นยังไงอ่ะ
ตลก โอ้ย
ไม่เห็นน่ะ
ทำบัตรสีบัตรเถลิงนะ
เฮ้ยหนูจะเธออะไรพ่อ
เป็นจะได้อ่ะ
คิดว่าหน้าแบบนี้จะไม่รู้
กูตกก่อนทำอะไรอ่ะ
มุ้งนี่เป็นเด็กทะลึ่งมากเลยนะเราเนี่ย เราพาผักบุ้งกลับบ้านนะคะมาหาญาติ
มาหายาก
ใช่ไหมบุ้ง
ดูดูมาทำเนี้ย
มันทำหน้าเหมือนบุ้งเลย บุ้งเอาละเอาละเอาละ
ว้า มันยิ้มอ่ะ
ผักบุ้งไม่ใช่เจ็บผักบุ้งไปกันนี่หัวเราะแบบมันโกรธแล้วนะ
บุ้งมัน บุ้งมันโกรธเห็นไหมมันโกรธผักบุ้งนะลิงตัวเนี้ยมันโกรธผักบุ้งแอบดูมันอะ
ไม่ใช่กระโดดโป๊ะสิแน่
บุ้งมันโกรธมากเลยนะเนี่ย มันเป็นธรรมดาลูกสัตว์โลกเป็นอย่างนี้ทุกทุกตัวค่ะเป็นทุกพันธุ์
ทุกผ่าน
อ่าทุกอย่างไม่ต้องตกใจโอเคไหม
นั่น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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พ่อนี่นะ พ่อเนี่ยตัวดีลูกเนี่ย พ่อเนี่ยตัวดีนำลูกอ่ะ
เอาตรงนี้นะ
ค่ะ ถึงสถานีคืนรถแล้วนะลูก นี่กลับมาที่เดิม โอ้โห ทางแคบมาก อ้าว โห แล้วไปเยอะเหมือนกัน
นี่ขนาดโปรโมชั่น
โอเค ผักบุ้ง
โอ้ยอันนี้ก็มาแอบฟังอะไรเนี่ย
<laughs> เอาขวดน้ำลงให้แม่ด้วยค่ะ โอเคผักบุ้งเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกมากใช่ไหมคะ โอเค bye bye เพื่อนๆก่อน ทริปสวนสัตว์ของเรา bye bye แล้วค่ะ จบแล้วค่ะ